ยิ้มด้วยยิ้มยิ้ม
เอาขอเสียงไมค์ให้พี่ไก่หน่อย มาดังมากเลยนะ
Check one ขอกีตาร์ขึ้นเลยฮะ ครับวันนี้ก็ มาร่วมร้องเพลงกับน้องๆนะครับ หนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย หนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยเอ้าหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย รักและศรัทธา ผู้กล้านำพาเป้าหมายพี่เลือดพี่เนื้อพี่กายรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียว หนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย เอ้าหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย หนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย รักและศรัทธา ผู้กล้านำพาเป้าหมายพี่เลือดพี่เนื้อใจกายรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียว รักและศรัทธา ผู้กล้านำพาเป้าหมายพี่เลือดพี่เนื้อใจกายรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยเด็กๆหนึ่งเดียว
คือแผ่นดินไทยฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียว หนึ่งใจล้อมรวมความ
อ้าวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยฝากกายเอาไว้หนึ่งเดียวหนึ่งใจล้อมรวมกลมเกลียวหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทย ฝึกมากันอย่างดีเลยนะเนี่ย อีกไหม มามาร้องเพลงร่วมกันอีก เอ้าสู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่พักพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้ หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน เอ้า เอาสู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเอ้าเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวต่อไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่พลันพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน เอาเร็วเร็วมามาร่วมกันเดิน เรามาเดินเหล่าประชาชน จงรวมใจ เดินเข้าไป จงคว้าชัยมาให้มวลไทย ความตายนั่นคือเราไม่กลัวเราไม่เกรง ใครมาข่มเหงเราจะสู้เราไม่ถอย เราจะสู้จนชีพหลุดลอย ไทยจะต้องเป็นไทย เอาเร็วเร็วมามาร่วมกันเดิน เรามาเดินเหล่าประชาชน จงรวมใจ เดินเข้าไป จงคว้าชัยมาให้มวลไทย ความตายนั่นคือเราไม่กลัวเราไม่เกรงใครมาข่มเหงเราจะสู้เรา ไม่ถอย เราจะสู้จนชีวิตลอย ไทยจะต้องเป็นไทยเอา เอาสู้เข้าไป อย่าได้ถอย เราจะคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวต่อไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะพลาดเขาจะพังพวกเราไม่พลาดพวกเราสู้ตายเอาสู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจ พวกเราเสรีชน เอาสู้ขาดใจพวกเราเสรีชน เอาสู้ขาดใจพวกเราเสรีชน เป็นกิจกรรมดีๆกับโรงโรงเรียนใต้ต้นไม้กับวงราชดำเนินนะครับซึ่งเราไปฝึกซ้อมมาเพลงนี้นี่อาสำราญ
โอเค
เนื่องจากเด็กขอให้ร้องเองเราไม่ได้สอนให้ร้องนะเด็กสอนเราร้องนะเนี่ยตอนไปโรงเรียนใต้ต้นไม้
โอ้ โหสุดยอด เอาปรบมืออีกครั้งให้น้องๆหนูหนูแต่หนูยังอยู่บนเวทีนะลูก
อ่า ครับ
เดี๋ยวร้องเพลงชาติร่วมกับลุงกำนัน
ครับ
แล้วก็แกนนำกปปสครับ
ขอ ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญลุงกำนันและแกนนำกปปสทุกท่านขึ้นเวทีร้องเพลงชาติร่วมกับมวลมหาประชาชนด้วยกันครับ
โอ้นี่เสื้อดำนี่สุดยอด นะฮะ เล็งไว้แล้วสองคน
พี่ พี่สำราญดูดูที่มือคนน้องเสื้อดำดีกว่าครับนี่ที่มือที่มือ
อ่า เอาหนูชูมือหน่อยลูก
อาชูมือหน่อย
นี่เสื้อดำนี่
นี่ หัวใจรักชาติ
น่า
เมื่อกี้
เดี๋ยว
น้องคนสวยนี่ก่อนขึ้นเวทีนี่ร้องไห้ตลอดเลยนะพอขึ้นมานี่สู้เข้าไป อย่าได้ถอย
ดีมากสุดยอดนะครับ
ขอเชิญครับผู้ใหญ่ครับ <laughs> กำนันกลัวเปียกครับพี่
เอานี่มีขายหรือยังนี่ อ๋อทำพิเศษ
อ่ามาแล้วครับลุงกำนันมาแล้ว
สงกรานต์อ๋อ โอ้โห
เกาหลีก็เกาหลีเถอะชั่วโมงนี้พี่สำราญ
โอ้โห ณเดชน์เลิกพูด อ่าเดี๋ยวลูกให้ลุงกำนันยืนก่อน
อ่าเดี๋ยวลุงกำนันยืนข้างหลังตรงกลางโอ้ยิ้มใหญ่เลย
เดี๋ยวหนูร้องเพลงชาติสดๆพร้อมๆกันนะลูก นะฮะ
ครับ แล้วก็
ร้องเต็มเสียงไปเลย
แล้วก็มีผู้ใหญ่สาธิตวงศ์หนองเตยนะครับพ่อใหญ่อิสระสมชัยแม่เลี้ยงติ๊กนะครับ แล้วก็พี่มัธยมด้วยอาจารย์ธนิตก็ยังอยู่กับเรานะครับอ่าคุณขิงเอกนัทก็อยู่บนนี้ด้วยนะครับ
ทางงานเลย
เอาละครับพร้อมยังครับนับหนึ่งสองสามดีไหมครับ
เอา
ร้องสดเลยดีกว่า
เอาเอาสนเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ประเทศไทย
รวมประชาชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
รวยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงอี สละเลือดถูกยา
เป็นชาตรี
พระราชเดชะ
ไทยทวีมีชัยชโย
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ โอ้โหสุดยอด
โอ้โห สุดยอด พี่วิทยาแก้วพระใดก็อยู่บนนี้พี่โอนะครับรังสิมาพี่เชนก็อยู่บนนี้ โอ้โห
ทีนี้แหละลุงกำนันไปไหนไม่ได้แล้ว
อ่าครับบรรยากาศก็เบิกบานนะครับสนุกสนานต้อนรับเทศกาลมวลมหาประชาเบิกบานสงกรานต์ที่สวนลุมพินีครับ จะได้สวดมนต์ไหมครับพี่สำราญวันนี้
<laughs> อ้าวหนูคนใดจะอยู่สวดมนต์ก็ได้นะถ้าสวดเป็น แต่ยาวนะลูกสิบสามสิบห้านาทีนะ เอาน้องลงด้านด้านด้านโน้นเลยลูก
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับน้องๆจากโรงเรียนใต้ต้นไม้ของคุณตันจิตพัฒน์กฤษ